เมื่อวันที่ หก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดบึงกาฬ พร้อมด้วยสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดบึงกาฬ ได้ดำเนินโครงการศึกษาและจัดทำฐานข้อมูลทรัพยากรธรรมชาติ เพื่อจัดทำข้อเสนอเชิงนโยบาย การบริหารจัดการทรัพยากรแหล่งน้ำชุมชน เพื่อป้องกันและบรรเทาปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งจังหวัดบึงกาฬ ตามแผนแม่บทเพื่อพัฒนาเกษตรกรรม มาตรา สี่สิบเอ็ด วงเล็บ สี่ ด้านปัญหาแหล่งน้ำเพื่อการเกษตร โดยมีส่วนราชการในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จังหวัดบึงกาฬ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง รวมทั้งเกษตรกรในพื้นที่ เข้าร่วมโครงการทั้งหมด เจ็ดสิบห้า คน เพื่อสำรวจข้อมูลทางด้านภูมิศาสตร์ ในการจัดทำฐานข้อมูลประกอบการตัดสินใจ ในการบริหารจัดการน้ำชุมชนอย่างยั่งยืน จัดทำผังน้ำชุมชน และฐานข้อมูลสมดุลการใช้น้ำในระดับพื้นที่หมู่บ้าน บูรณาการเชื่อมต่อฐานข้อมูลขนาดใหญ่ ระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและจังหวัด และเป็นข้อมูลในการจัดทำข้อเสนอเชิงนโยบายในการบริหารจัดการทรัพยากรแหล่งน้ำในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬ โดยได้รับเกียรติจากทีมวิทยากรจากสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดขอนแก่น โดยมีพื้นที่เป้าหมาย บ้านหนองตอหมู่ เจ็ด ตำบลนาสวรรค์ อำเภอเมือง จังหวัดบึงกาฬ